สวัสดีครับ ผมนายพงศกร ฤทธิบันลือ เลขประจำตัว 5310063192 วันนี้จะมาทำชิ้นงาน การบ้านนะครับ เป็นไมโครโฟนครับ เริ่มแรกเราก็ทำการสเก็ตก่อนนะครับ โดยผมจะวาดสี่เหลี่ยมเริ่มจากจุด origin นะครับ กำหนดขนาด ตรงนี้เนี่ย70และตรงนี้เนี่ยก็คือ 90 นะครับ จากนั้นผมจะทำการลบ คมตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ด้วยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะมีขนาดเท่ากับ 30 โอเค ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ผมจะทำการ extrude มันขึ้นมานะครับ เป็นระยะเท่ากับ 30 จากนั้นเนี่ยผมก็ทำการ fillet นะครับ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยเท่ากับประมาณ 2 มิลนะครับ ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการสเก็ตที่หน้าตัดนี้นะครับ ก็วาดรูวงกลมขึ้นมา มีรัศมีเท่ากับ 10 มิลนะครับ แล้วผมจะทำการ extrude มันขึ้นมานะครับ โดยมีการลู่เข้านะครับ 12 องศา สูงขึ้นมา 30 มิลนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการ สร้างเพนขึ้นมา 1 เพนนะครับ โดยอ้างอิงจาก Right Plane นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการสเก็ต โดยสร้างเส้นโค้งนะครับ ให้เป็นส่วนของ ที่ยื่นออกมาจากฐานไมค์นะครับ ต่อไปนะครับผมก็ทำการสเก็ตใน หน้าตัดนี้นะครับ เลือก Convert Entity นะครับ เพื่อให้มันมีเส้นสเก็ตออกมา เพื่อให้เป็นโปรไฟล์ของการ loft นะครับ จากนั้นก็เลือก sweep นะครับ แล้วก็ในส่วนของ part เนี่ยเลือกเส้นนี้ โอเค เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ย ผมจะทำการ วาดสร้าง plane อีก plane หนึ่งนะครับ ให้ขนานกับ หน้าตัดที่ผมเลือกไว้ โดยระยะห่างเนี่ยเท่ากับ 15 มิลนะครับ 10 มิลก็แล้วกัน โอเค จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการสเก็ตบน plane นี้นะครับ โดยผมจะสร้างวงกลมนะครับ ที่มีรัศมีเท่ากับ 10 มิล แล้วผมจะทำการ extrude มันนะครับ เป็นระยะเท่ากับ 30 นะครับ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผมจะทำการ loft เพื่อเชื่อมนะครับ ระหว่าง พื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก 2 อันนี้นะครับ แล้วกดโอเค แล้วก็ทำการตกแต่งนะครับ โดยการ fillet มันนะครับ ลบคมมันสักหน่อยหนึ่ง 2 มิลก็แล้วกันนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ไมโครโฟนนะครับ ผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ